เดี๋ยวน้องถึงเมื่อกี้คุยคุยกันไปถึงไหนแล้วอันนี้คือพี่มารับฟังเฉยๆนะไม่รู้ว่าน้องคุยไปถึงไหนแล้ว
น้องน้องพี่จะมารับผิดชอบด้วยการให้ gold key ผมครับ แต่คือร้านนั้นน่ะผมไม่ได้ต้องการ gold key หรืออะไรอยู่แล้ว คือเหมือนมองผมเป็นขอทานนะครับ
ฉันได้ไหมในวันที่แปลกของเรานั้นหอมหวานนึกถึงวันที่เราสองคนได้กลายตกหลุมรัก
เล่นเล่นเล่น
เราคนเอ้ยเราสองคนเราสองคน
พอแม่งหกแล้วมันไม่ได้ตีขึ้นเจ็ดแม่งขาดใจชิบหายเลยว่ะ โอ้ย ไม่แต่ไปช่วยชอยไปแรกของแกง รถประมูลไอซีปล่อยเช่าไอแพทปล่อยไปหมดแล้ว เรื่องปล่อยเช่ารถให้แพทปล่อยจัดการไปแล้ว
พี่ดามีมาให้เรื่องแบ่งไหมครับพี่
เทียมเอาเท่าไหร่
เอาหกสิบครับ
ไปทำอะไรวะ
ผมจะไปตีมาเช
นี่ใคร
เบต้าพี่
เบต้าเอาหนึ่งหกสิบเหรอ
ใช่ครับ
เลขอะไร
หนึ่งศูนย์ห้าเจ็ดครับ
โดนว่ะ
อย่างเฮียเลยมันไม้ป่าใส่ดิวแต่มันหันมา
มีไวเบแบ่งพี่ปะ สักหกสิบ
กูว่าตรงขอบวง
ไม่มีผมมีห้าเม็ดตอนนี้
เฟซไปคุยกับเขาหรือยังเฟซ
สุดความสามารถแล้วพี่
เฟซไปคุยกับสาเวียง
เฮ้ยน้อง
ไม่แล้วทีทียี่สิบใครขี่เนี่ยอะทียี่สิบอะ
พี่ดำ
พี่ดำ
ใหญ่พี่เรื่องใหญ่
เขาเขาเขาบอกเขาไม่ได้อยากได้ของอ่ะ
ทียี่สิบเราไม่ได้ขี่เราเราปล่อยเราปล่อยเช่าไปไม่ใช่เหรอ
อ่า
ว่าไปเลื่อนอะไรนะ
ไหนพี่ทอยไหนพี่ทอย
เขาบอกไม่ได้อยากได้ของพี่ดำ
ทียี่สิบทียี่สิบเราไม่ได้ปล่อยเช่าปล่อยไม่ได้
เอาเหรอ
พี่
ใครขับมาทียี่สิบฮะ
พี่พี่ดำมาแล้วเหลืองกันพี่ดำ
โอ้ยทำไมมันมีแต่เรื่องวะเฮ้ยน้อง
ไม่แต่แต่งานร้านเขาซื้อเรื่องเราไม่ได้ไม่ใช่หรอเรื่องขอโทษไปอ่ะมันซื้อได้หรอร้านธรรมดา
ไม่รู้อ่ะ เฟกคุยอยู่แล้วเหลืองนี่เฟกคุยอยู่แล้วเหลือง
มันเราไม่ได้ไปทำหมายถึงว่าเราเออไปตีก็ขอโทษมันก็คือพลาดไงแล้วมันมันซื้อเรื่องต่อได้หรอดูหรอ
เดี๋ยวไปคุยเดี๋ยวไปคุยให้เดี๋ยวไปคุยด้วยเดี๋ยวไปคุยด้วย รอแป๊บนึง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 
ตีเราเขาก็ไม่สนุกหรอ
ไม่ใช่ถ้าสมมติว่ามันเกิดแล้วมันต้องตีแล้วก็เล่นแค่นั้นเองไม่ใช่ปัญหา ไอ้เฟกไม่ได้จำไว้ใช่ป่ะน้อง
ในเหตุการณ์มันคุณนะพี่ดำ
เป็นมาแรงอันดับหนึ่งเฟกอ่อนนุช
หัวหน้าครอบครัวมึงไปไหนวะหัวหน้าหัวหน้าครอบครัวมึงไปไหนวะไอ้เชี่ยอ่อนนุชเนี่ยฮะ
อ่อนสู้โดนโดนกระทืบ
ว่าไงบ้างอะคุยกับเขาไปว่าไงบ้างอะ สงสัยก้มอย่างเดียวไม่พอต้องคานละ ต้องหมอบละ สงสัยก้มเดียวไม่พอต้องหมอบละต้องหมอบ
คานนะต้อง
ต้องหมอบอะไรต้องหมอบต้องหมอบ มาแล้วมาแล้วมาแล้ว
เนี่ยเหมือนไอ้เฟมันจะชน
ออกวอก่อนนะออกวอก่อนนะ
ใช่ปะแต่ว่าเขาไม่
ไหนไหนคือคนไหนครับที่โดนเนาะ
นี่ครับเพื่อนผมครับนี่ครับ
โดนเนาะเมื่อกี้คุยคุยกันไปถึงไหนแล้วอันนี้คือพี่มารับฟังเฉยๆนะไม่รู้ว่าน้องคุยไปถึงไหนแล้ว
น้องน้องพี่จะมารับผิดชอบด้วยการให้ gold key ผมครับ แต่คือร้านนั้นน่ะผมไม่ได้ต้องการ gold key หรืออะไรอยู่แล้วคือเหมือนมองผมเป็นขอทานนะครับ คือผมให้เขาไปคิดว่าเขาจะทำยังไง
ไม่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 อย่าอย่าไปว่าน้องคืออันนี้เป็นความคิดพี่เองครับถ้าสมมติว่าจะไปว่าน้องแบบนั้นนะคือมันเป็นแบบนี้ อ่าเมื่อกี้พี่เข้าวอลมาใช่ไหม แล้วน้องก็เล่าเหตุการณ์ให้ฟัง นะว่าแบบว่าไปไหนแต่จริงๆพี่ขอดู overlay น้องไปแล้วแหละ ว่าแบบเหตุการณ์เป็นยังไง ทีนี้เอ่อพี่ก็เลยถามน้องว่าอันนั้นเหตุการณ์นั้นนะเป็นที่ร้านถูกไหม น้องแพ้มาใช่ไหม แล้วเหมือนกับว่าพี่ก็เลยถามน้องว่ามึงไปทำให้เขาแพ้หรือเปล่าล่ะหมายถึงว่ามันมีผลต่อการเล่นหรือเปล่าอะไรเงี้ยถ้าสมมติมีผลต่อการเล่นนะก็ถ้าสมมติว่าเขาแบบกำลังจะชนะหรืออะไรเงี้ยก็ให้ gold key เขาไปไม่ได้ไม่ได้มองว่าเป็นขอทาน ถ้าสมมติว่าจะไปว่าน้องอ่ะคืออันนั้นว่าพี่ได้เลยเพราะว่าพี่เป็นคนเสนอทางเลือกให้น้องเอง
คือแล้วน้องเขาบอกว่าพวกผมแพ้ใช่ไหมหรือว่าหรือว่ายังไง
เพราะว่า ไม่มันน้องหมายถึงตัวน้องอะแพ้
อ๋อ
ไม่ไม่ได้หมายถึงว่าซาเวียแพ้หมายถึงไอ้เฟกบอกว่ามันแพ้ร้านนั้นมา
แล้วแล้วพี่จะเอา gold key มาให้ผมทำไมผมงง
ก็จากที่น้องพูดเนี่ยเหมือนกับประมาณว่าซาเวียเล่นอยู่ถูกไหม แล้วเหมือนกับว่าทางฝั่งของน้องเนี่ยเล่นกับอีกแก๊งหนึ่งปะใช่ปะแล้วก็เหมือนไปตีโดนซาเวีย
ครับพี่ใช่ใช่ผม
ถูกปะ เออใช่ไหมเออแต่เฟกเฟกเออเฟกเล่าเหตุการณ์เนี่ยแต่คือพอจากที่ดู overlay น้องที่น้องเล่าอ่ะ คือพอน้องตีตีซาเวียเสร็จปุ๊บอีกแป๊บเดียววิสองวิน้องก็ตายเลยอะไรประมาณนั้นน้องที่บอกเราเออผมก็ไม่ได้ขอโทษเขาเลยอะไรเงี้ยแล้วบอกว่าโพสต์ทวิตตามหาแล้วไม่รู้หลังจากนั้นคือยังไงแบบขับรถไปหาที่แลนด์เลยยังไงนะพี่ไม่รู้
โพสต์ทวิตตามหาน่าจะตอนหลังครับ เพราะว่าน้องผมมาโพสต์โพสต์ทวิตก่อนว่า
อืม
คือตีตายแล้วไม่ขอโทษเลยเหรออะไรเงี้ยครับ
อืม
แล้วก็เงียบไปสักพักหนึ่งอะพี่จนผมเล่นร้านเสร็จเล่นอะไรเสร็จอะถึงเขาจะมีแบบโพสต์ขอเบอร์ครับ
อืมพี่ไม่รู้พี่เพิ่งมาเลยเฟกเล่ามุมมองเฟกไปเลย ว่าเป็นไงหมายถึงว่ายังไง
หมายถึงตอนเหตุการณ์ใช่ไหมครับในในร้านหรือว่า
อืม
ตอนที่ผมกำลังโพสต์ขอเบอร์ คือถ้าเป็นตอนโพสต์ขอเบอร์คือผมกำลัง ดูย้อนหลังอยู่ว่าผมได้ไปตีโดนพี่หรือเปล่าครับแล้วก็ ก็เลยโพสต์ครับเพราะว่ามันดูแล้วว่ามันใช่ครับ ก็เลยโพสต์ขอเบอร์เลยครับ
อืม
เพราะว่าผมไม่ได้ตั้งใจจริงๆที่จะทำครับเพราะว่า มัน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 พลาดอะครับมันพลาดไปโดนเพราะว่ามันเป็นเหมือนไม้ซอยอะครับ แล้วว่าแล้วมันก็ทะลุไปโดนนะครับเพราะว่าช็อตนั้นคือผมมันไม่เห็นพอ
ดำคนเดิมไม่ยอมนะ ยอม
เพราะว่าถ้ามัน
ตอนนี้คนเดิมคนไหนก็ไม่รู้แต่คนเนี้ยกูยอม
จังหวะที่มันกระโดดมาใช่ไหมครับมันก็จะค่อยๆลงมาใช่ไหมครับถ้ามันซอยไปมันก็จะ โดนขาหรือโดนกลางลำตัวแต่ว่าผมไม่เห็นพ็อปมันเป็นมันเลยเป็น warp ลงมาแล้วก็เข้าไปโดนหัวเลยครับ
มึงพูดอะไรของมึงวะทนายอยู่ไหนวะช่วยกูหน่อยดิ
อ่าฮะ
ใช่ครับผมก็เลย มาโพสต์ขอเบอร์แล้วก็จะมาขอมาขอโทษแล้วก็อะไรประมาณนี้ครับพี่
อ่ะทีนี้ฟังพี่มุมพี่ต่อ คือพี่อ่ะบอกว่าให้น้องอ่ะมาหามาคุยเองเลยใช่ไหมเพราะว่าถ้าสมมติว่าเวลามีเรื่องอะไรแล้วพี่มาคุยอ่ะเดี๋ยวมันจะแบบดูไม่ดี บอกว่าเออถ้าสมมติว่ามึงไปสร้างเรื่องอะไรก็ลองไปคุยดูก่อนแล้วถ้าเป็นยังไงแบบเออเดี๋ยวพี่ไปช่วยฟังอะไรเงี้ยแต่ถ้าสมมติว่า เอ่อ สิ่งที่น้องมาให้ gold key เอา gold key มาให้เนี่ยคือมันเป็นมุมมองจากพี่เองพี่เป็นคนเสนอน้องเองเพราะว่าพี่คิดว่าเอ่อเหตุการณ์ครั้งนั้นเนี่ยมันอาจจะทำให้แบบเออซาเวียแพ้ร้านแล้วก็ไม่ได้ของร้านนั้นหรือเปล่าพี่เลยบอกเออมึงก็ชดใช้ให้เขาไป อย่าไปอย่าไปว่าน้องเลยถ้างั้นว่าพี่ดีกว่า แต่จริงๆพี่ไม่ได้มีเจตนาจะไปคิดว่าเออขอทงขอทานอะไรไม่เกี่ยวนะหมายถึงว่าชดใช้ความเสียหายอะ แค่นั้นเอง
ผมอ่ะไม่ไม่ได้ติดที่ความเสียหายพี่ผมติดที่เรื่องเขาไม่ขอโทษอ่ะมันมันหลายหลายเรื่องอ่ะ
อืม
ใช่คือแค่ขอโทษอ่ะมันก็จบได้อ่ะเข้าใจใช่ไหมพี่
เข้าใจครับแต่นี้พี่อันนี้พี่คุยกับใครอยู่นะ
เออแต่มัน คุยกับหนึ่งครับ
หนึ่ง
ใช่ครับ
ราชัน
ใช่ครับใช่
จำแม่น อืมก็นั่นเลยไม่ไม่ไม่รู้เลยแต่คือจริงๆแล้วอยากจะคุยกับน้องส่วนตัวไหมล่ะหมายถึงว่า พี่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 ออกจากตรงนี้ให้
ไม่คือผมคุยกับน้องไปแล้วคุยคุยกับน้องหลายรอบแล้วพี่แต่นั่นแหละ คือคือผมก็ไม่รู้ว่าเอ้ย
โอ้ ย
เอ้ยรถค่ะค่ะค่ะรถโดนเขาชนมา
ขอขอโทษครับ
คือผมก็ไม่รู้ว่าน้องเขาไม่ get ผมหรือผมไม่ get เขาอ่ะพี่เข้าใจไหม
ไม่ได้อะ
อืม
อืม คือผมแค่นั่นแหละตรงนั้นอ่ะตรงจุดนั้นอ่ะก็คือแค่ต้องขอแบบต้องการคำขอโทษเฉยๆอ่ะแต่มันไม่ได้มีอะไรเลยพี่
อืมแต่มุมมองน้องมันอะถ้าคือพี่พี่ไม่เข้าข้างน้องนะแต่หมายถึงว่ามันมันมันไม่ทันเหตุการณ์นั้นอะเพราะว่าที่พี่ดู
อืม
overlay น้อง ตอนแรกพี่ก็แบบปกติเวลามีอะไรอย่างเงี้ยพี่จะขอดูก่อนอะไรอย่างเงี้ยว่าแบบเออมึงแบบ พูดเพื่อเข้าข้างตัวเองหรือเปล่าหรือว่าอะไรอย่างงี้แต่มันหลังจากที่มันตีเราตายเสร็จปุ๊บมันก็ตายเลยอะ
เพราะว่ามันก็มีเพื่อนผมอยู่ตรงนั้นพอดีอะไรอย่างเงี้ยมันก็เห็นว่าเอ้ย
เข้าใจปะ อืม
แม่งตีตายเสร็จแม่งตีต่อเลยอะไรเงี้ยไม่ขอโทษมันคือมันมันคือภาพนั้นเนี่ยพี่ภาพผมอะ ภาพเพื่อนผมอะที่มันเห็นอะ
พี่ขอดูอีกรอบหนึ่งแป๊บนึง
คือ ผมก็ไม่รู้ว่าพี่ก็ใจเกเรมันเดือดถึงขั้นแบบว่าเบรกไม่ได้เลยหรือว่าอะไรเพราะว่าปกติผมเล่นอะเวลาตีคนอื่นตายใช่ไหมครับผมก็จะเบรกแล้วก็ชุบ คนนั้นเลยอะเข้าใจ
อ่า
feel ไหมพี่
ไม่ไม่คือคืออันนี้นี่นี่พี่พี่ดูพี่ดูมุมมองน้องอยู่คือน้องตีตีเสร็จปุ๊บแล้วน้องตายเลย ปั๊มยาลุกขึ้นมาวิ่งออกมาที่กรงตายเลย
ไม่มีตีต่อใช่ไหมพี่
ไม่มีไม่มีไม่มี เอาแบบช็อตต่อช็อตเลยนะ แต่แป๊บนึงนะ
อ่าฮะ
คือน้องอ่ะบูทอ่าซอยเท้าใช่ไหมซอยเท้าเสร็จปุ๊บ ทีนี้เสร็จปุ๊บน้องก็เหมือนคลิกขวาจะง้างไม้แล้วก็แบบวิ่งข้ามมาข้ามอีกกรงหนึ่งมาแล้วก็ตายเลยแต่น้องอัดโอเลส่งมาไว้ให้แล้วแหละ
อืม
อืมไม่แต่แต่คือถ้าสมมติว่าเป็นแบบน้องคุยอะไรยังไงอย่างเงี้ยคือพี่เอาถ้าพูดตามตรงนะคือ ถ้าพี่ลงมาแบบคุยหรืออะไรด้วยเนี่ยมัน มันมันจะดูไม่ดี get แป๊บหนึ่งหนึ่งเข้าใจที่พี่สื่อใช่ปะ
เข้าเข้าใจพี่หรือพี่อยากให้น้องผมคุยกับน้องพี่
เออ เออพี่พี่ว่าให้ให้เออพี่ว่าไปคุยกันก็ได้เพราะว่า
ง่ายๆให้ไปคุยกัน
มันก็ไม่อยากแบบ ให้มันมีการกระทบกระทั่งอะไรอย่างเงี้ยคือถ้าพูดตามตรงแต่ถ้าสมมติว่าหนึ่งติดใจเรื่องที่ว่าบอกว่าน้องอ่ะเอา gold key มาให้ถูกไหมอันนั้นอ่ะอย่าไปว่าน้องอันนั้นคือโทษพี่เลยเพราะว่ามันเป็นความคิดของพี่เองอันนี้พี่พูดตรงๆเป็นความคิดของพี่เองจริงเพราะว่าพี่พูดในวอลเลยบอกถ้ามึงคิดว่ามึงทำให้เขาเสียหายนู่นนี่นั่นอะไรอย่างเงี้ยแล้วเขาเสียผลประโยชน์ร้านตรงนั้นอ่ะมึงเอา gold key ไปให้เขาแค่นั้นเองอันนี้เป็นความคิดพี่เองอย่าไปอย่าไปโทษน้องเลย
โอ้แต่น้องพี่มาถึงน้องน้องพี่บอกว่าเป็นความคิดของน้องพี่เองเลยนะผมก็ไม่รู้ไง
ว่ามันมันมันไม่มันอาจจะแบบอยากไม่อยากจะให้พี่ แบบเรื่องถึงพี่อะไรหรือเปล่าเออไม่อยากเอาชื่อพี่มาอ้างใช่ใช่เพราะพี่พูดพูดพี่พูดในวอลกับน้องไปว่าคือมึงอ่ะไปหาคุยกับเขาก่อนนู่นนี่นั่นอะไรอย่างงี้อย่าเอาอย่าเอาพยายามอย่าเอาพี่ไปเกี่ยวอย่าพี่ไปเกี่ยวอะไรเงี้ยเออแบบมึงลองรับผิดชอบด้วยตัวเองก่อนอะไรเงี้ยถ้าสมมติว่าพี่เข้าไปยุ่งด้วยมันจะไม่ดีพี่พูดกับน้องไปแบบนี้เลย
ไม่อยากเอาชื่อพี่มาถูกไหม
แล้วก็ไอ้เรื่องโค้ดคีย์เนี่ยมันเป็นทางเลือกของพี่เอง วันนี้พี่เข้ามาเนี่ยพี่ตีสนับเจ็ดน้องบอกว่ามีของขวัญปีใหม่มาให้มีเรื่องมาให้พี่ก็ฟังฟังบอกโอ้เฮียไม่มีเรื่องอีกแล้ววะ ไม่มีอะไรเลยแต่จริงๆให้ให้น้องให้ให้เข้าตัวไปคุยกันก็ได้แต่ถ้าเรื่องเรื่องอื่น
ได้ให้มัน ให้มันลองคุยกันก่อนก็ได้ครับ
อืม
ผมว่า เอ้ยไอเธอไปคุยกับเขาไป
นี่พี่ที่บอกตรงนะนี่พี่ก้มไม่รู้จะก้มอะไรแล้วนี่ถ้าสมมติว่าถ้าแค่นี้ก้มไม่ได้พี่จะขาแล้วเนี่ยพี่จะหมอบละ
คุยกันสองคน โอ้ยระดับพี่ดำต้องก้มอะไร
ลาด้วยอย่ามาพูดอย่างนี้ไม่เอา
แหม
อย่าพูดอย่างนี้ขอร้องไม่ไหว
โอ้ยเดี๋ยวของครบเดี๋ยวพี่ดำก็คงลั่นน่ะผมว่านะ
ไม่มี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 ไม่ลั่นไม่เอาไม่อะไรแล้ว
หรือว่าเอาลองก่อนไหมพี่ว่าแบบ
พูดอะไรออกมาวะ
ตอนนี้พี่มีปืนเท่าไหร่แล้วเอางี้ดีกว่า
ปืน
กระซิบก็ได้นะพี่รู้กันสองคนใช่ครับ
ปืนสี่เหรอ เอาจริงหรือโกหก
เอาจริงเลย
แป๊บนึง
เราจะโกหกกันทำไม
เฮ้ยดูในชีทให้หน่อยดิเรามีปืนสี่กี่บอกวะ
ยี่สิบพี่ยี่สิบยี่สิบ
ยี่สิบ นาไนท์มีกี่คนนาไนท์
โอ้ยยี่สิบ
มี เมื่อวานผมดูมีเก้าไม่รู้มีมีเพิ่มไหม
นาไนท์มีเก้าโอเคมีปืนสี่ยี่สิบนาไนท์เก้านี่พูดจริงกันเนี่ยไม่มีเหลี่ยมเลยนะพี่บอกก่อนนี่พูดตรงเลยนะ
พี่คาดว่าปีปีหน้าพี่จะครบตอนไหนอะปืนอะ
โอ้
หมายถึงว่า ปีหน้าอย่างเงี้ย
ไม่รู้ว่ะเพราะว่าเพราะว่าพี่ล่าสุดเนี่ยพี่เติมมาก็เติมไม่ได้เยอะนะเติมแบบ
มีข้าว
น่าจะแสนนิดๆหรือว่าไม่ถึงแสนไม่รู้อ่ะก็ขึ้นมาได้ไม่กี่กระบอกเองอ่ะคือ พอมันมีโปรโมชั่นบายพาสตอนนั้นจำได้ปะ พี่ก็เติมเท่าที่ไหวแล้วก็ขึ้นมา เท่าที่ไหวแล้วก็เล่นกับซินก่อน ตอนที่เล่นกับซินเนี่ยมีปืนสิบสี่กับสิบห้ากระบอกนาไนท์มีสามคน แล้วก็ตอนนี้ก็เก็บเงินเก่งก็เนี่ยขึ้นมาเพิ่งขึ้นมาได้ยี่สิบกระบอกเองแต่คือหลักๆอ่ะมันน่าจะเป็นเรื่องของหนี้ เพราะว่ามันขึ้นน้องๆเนี่ยติดหนี้แก๊งกันเยอะ จากที่ปกติไทม์ไลน์มันควรจะแบบค่อยๆขยับค่อยๆขยับแต่พอมันมี story ก็เลยแบบว่ารีบรีบขยับขึ้นมาแต่มันก็ได้เท่านี้ ไม่ได้แบบเยอะอะไร
ว่า
ถามทำไมเนี่ย
เอาอยากรู้พี่ก็เผื่อแบบ
ไม่ต้องอยากรู้ดิ
เราได้
ไม่เตยล่ะ
น้องเผื่อน้องพี่อยากเล่นไง
ไม่ไม่อยากใครพูดวะใครไปพูดตอนไหนว่าอยากเล่น
ไม่รู้พี่ ก็เผื่อเผื่อ
ไม่เผื่อไม่ต้องเผื่อ ไม่ไม่เผื่อ
อ้าวแล้วพี่จะไปบังคับน้องพี่ได้เหรอสมมติน้องพี่อยากเล่นแต่พี่ไม่อยากเล่นคนเดียวอะไรเงี้ย
อืมบัง บังบังคับได้เชื่อพี่เหอะพี่บังคับได้ น้องไม่อยากเล่นหรอก ใช่ปะพวกมึงพูดดิพวกมึงไม่อยากเล่นพูดดิ
เพื่อ
ไม่ครับพี่อยากอยู่สงบ
ไม่ครับไม่อยากเล่นครับ
เออเออเห็นป่ะดิเห็นป่ะดูดิมันพี่จะไปบังคับใครไม่มีหรอกแต่ถ้าน้องไม่อยากเล่นพี่ก็จะบอกว่ามึงอย่าอยากเล่นเลย จริง นี่ถ้าพี่มีทนายพี่จะทนายมาคุยด้วยแล้วเนี่ย
อืม โอเคพี่โอเคครับ เอางี้ให้น้องมันคุยกันดีกว่า มันยังไม่คุยกันเลยเนี่ย
อ้าวเขาไปคุยกันดิ
ไอเธอไปคุยกับเขาไปเดินไปคุยกับเขาตรงนู้นไปสองต่อสองไป
เออไปคุยกันสองต่อสองไป
อย่าไปจีบกันนะ
ไม่แต่แต่ถ้าพูดตามตรงไม่ไหวหรอกจริงแต่ถ้าสมมติว่าอันนี้นี่พี่พูดกรณีหนึ่งนะสมมตินะก็แบบว่าเมื่อกี้น้องพูดในวอลว่าเอ้ยเขาไม่ได้อยากได้ gold key อะไรอย่างงี้พี่ก็ไม่รู้เลยก็คุยกันยังไงถ้าสมมติจะโดนกระทืบนะ
อ๋อใช่ผมไม่ได้อยากได้
พี่พี่
gold key เพราะว่า
พี่
คือ
ยอมอยู่แล้ว
ป้าผมบอกว่าเหมือนแบบ บอกมองว่าเป็นขอทานอะ
เอออย่าไปอย่าไปโทษอย่าไปโทษน้องโทษพี่ดีกว่าถ้าเรื่องนั้นอะ
นั่นแหละครับ
อันนี้พูดจริง
เอาให้ผมโทษพี่เลยใช่ไหมถ้าคือเหมือนให้ผมด่าพี่เลยใช่ไหมอันเนี้ย
ใช่ใช่ อืมเอาเลยแต่เต็มที่เลยจริงพี่เอง คือพี่แค่มองว่าเออน้องไปทำให้ตาเวียแพ้ร้านนั้นหรือเปล่าเสียผลประโยชน์ร้านนั้นหรือเปล่าก็เลยบอกเออกดคีย์ไปเขาไป แต่น้องมาบอกน้องเป็นความคิดน้องใช่ไหม
เออพี่มันมีคนทวิตด่าด้วยนะตอนช่วงที่ผมเรียกเอยตอนที่น้องพี่มาคุยแต่ไม่ใช่พวกผมนะผมบอกก่อนนะอันนี้ เขาทวิต
หมายถึงทวิตด่ายังไงอ่ะ
แหลมอะแบบ แบบอะไรสักอย่างอะผมจำไม่ได้อะต้องถามน้องพี่อะเออแต่ไม่ใช่พวกผมนะผมบอกก่อนนะเดี๋ยวจะหาว่าเป็นพวกผมมันไม่ใช่นะ
ก็คือสวมรอยสวมรอย อ่าโอเค โอเค เฮ้ยถ้าถ้าเรื่องทวิตด่านี่แม่ง
ใช่
มันเป็นตั้งแต่พี่ไอ้นี่ละมันมีคนหนึ่งอะ ชื่อทวิตอะไรนะที่เขาชอบแซะเราอะ ชื่ออะไรวะ ที่ตั้งแต่เรื่องรถ
ชาวี่อะพี่
เออ
ไม่ได้ครับพี่มันเยอะเกิน
พี่ชาวีชาวีอะไรสักอย่างหนึ่งเลยแหละแต่คือพี่อ่ะ พี่ก็บอกน้องๆว่า ไม่เอาผลไปประกันเลยว่าพี่ชาวีเนี่ยไม่ใช่ซาเวียหรอก
เพราะว่าผมไม่เคย
อืม
จะไปต้องไปแซะอยู่แล้วอะ
อืม
อืมเพราะว่าผมก็เคยโดนมาก่อนแบบพี่นี่แหละ
นั่นแหละ
เต็มระบบ
รู้กัน
จนต้องถามหาว่า ไม่เปลี่ยนชื่อทวิตได้ไหมแต่ว่ามันทำไม่ได้อะผมเข้าใจ
อ่าหมายถึงว่าแบบห้ามมีการปลอมได้ถูกไหมใช่ปะ
ใช่ใช่ครับใช่เพราะว่าเขาปลอมมาด่าอะไรอย่างงี้ไงมือที่สามมันเยอะไม่รู้ว่าใครบ้างอ่ะเราเราไม่รู้ว่าคนที่ด่าเรามันคือคนที่ตีกับเราอยู่หรือเปล่าอะไรอย่างเงี้ย
มันมือที่สามเยอะ อืม อืม อืม
จะได้เก็บโจทย์ถูกไงพี่
อ่าแล้วน้องมาคุยกันยังวะ
ใช่ ไม่รู้พี่ เอาว่าเดี๋ยวปีใหม่ปีหน้าเจอกันแล้วกันพี่หมายถึงปีหน้าเดี๋ยวเราค่อยว่ากันแล้วกันเนาะเพราะเดี๋ยวอีกสองวัน
ปีหน้าก็ซักซักไม่ปีหน้าก็ซักแบบว่าไม่ไม่คือคำสังคมบอกว่าปีหน้าเนี่ยมันมันฟังไม่ค่อยลื่นหูเท่าไหร่เพราะว่ามันมันอีกแค่สิบกว่าวันมันก็ปีหน้าแล้วไงคือพี่แบบ
โอ๊ยไม่มันมันไอ้
ไม่ไม่ค่อยชอบเลยไม่ค่อยชอบคำว่าปีหน้าเลยอะ
ตั้งนานไม่ตั้งนานพี่ปีหน้าตั้งนาน
ไม่ไม่ไม่เอาพี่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 ไม่ชอบคำว่าปีหน้าเลยอะ
ไม่เอางี้ถ้าปีหน้าเอางี้เอางี้ดีกว่าพี่ถ้าปีเอางี้ปีหน้าถ้า สมมติว่า มีเรื่องอะไรอีก เรากันสักรอบไหมล่ะพี่ อันนี้ถามไว้ก่อนเลย
อ่ะไอเรื่องเล่นกันสักรอบเนี่ยไม่ติดแต่คำว่าปีหน้าเนี่ย มันปีหน้า
ไม่เอางี้ต้องมีเรื่องก่อนดิไงพี่ต้องมีเรื่อง
ไม่ขยาย ไม่เออไอมีเรื่องอะรู้แต่ใครช่วยขยายความของคำว่าปีหน้าหน่อยได้ปะ อ่ะขยายความนิดนึงนิดนึงนิดนึงเติมเติมขยายความนิดนึง
เอางี้ ก็วันวัน สมมุติว่าเปิดวันที่สามใช่ไหมที่มันเล่นได้เอ้ยวันที่สี่
เนี่ยมันก็อย่างเงี้ยเห็นป่ะแล้วมันจะไปปีหน้ายังไงมันอีกแค่สิบกว่าวันมันก็ปีหน้าแล้ว
ไม่ไม่ใช่ไม่ใช่ ไอ้ยผมผมเชื่อว่าน้องพี่อะน่ารักมันไม่มีปัญหาใครหรอก
ไม่อย่าไปเชื่อไม่เอาอย่าเชื่อไม่เชื่อเชื่ออะไรเชื่อพี่คนเดียวอย่าไปเชื่อคนอื่นจริง
เอ้าแล้วใครจะไปรู้สมมุติวันที่สี่ น้องพี่แม่งเต็มระบบใส่พวกผมอะ
ไม่มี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 
เอาไม่มีก็ไม่โดนอะไรไงพี่เอาไม่มีก็ไม่โดนอะไรไง
แต่มันก็เผื่อไว้ก่อนไงคำว่าปีหน้านะพี่ไม่ชอบว่าปีหน้าเลยอะเพราะว่านี่มันก็วันที่ยี่สิบแล้ว
ไม่ใช้คำว่าปีหน้าก็ได้พี่
เอออย่าใช้คำว่าปีหน้า
จนกว่าเราจะมีปัญหากันแล้วกัน
อ่าอย่างงี้ฟังก็ชื่นใจก็อย่างงี้ก็ได้อยู่ได้อยู่
จนกว่าเราจะมีปัญหากันแล้วกันโอเค
ไม่แต่กว่าจะพี่จะถ้าสมมติว่า พี่จะเล่นกับเรานะ พี่ว่ามันน่าจะมีแบบอีกสสองแก๊งอะที่ที่พี่แบบเออต้องเล่นด้วยอะไรเงี้ย
ก็ พี่ก็เต็มที่กับเขาเลยพวกผมไม่ได้นี่อยู่แล้ว
ก็รู้พี่โอ้ถ้าสมมติว่าเทียบกับแก๊งพี่กับเอ่อ คนที่พี่จะเล่นด้วย
พี่อย่าพูดอย่างนั้นพี่จะพูดอย่างนั้น
แก๊งเรานะมัน
ผมว่าพี่ไหวผมว่าพี่ไหว
อย่าพูดอย่างนี้พี่ไม่ค่อยชอบ ฟังแล้วมันไม่ค่อยลื่นหู
ผมว่าพี่มี
พี่ชนะมาเพราะว่าดวง
ผมว่าพี่มีแบบแผนแล้วก็วิธีของพี่ผมเชื่อนะ
มันแค่เสี้ยวเดียวเองของที่พี่มีอ่ะตอนเนี้ยยังเทียบกับพวกเองไม่ได้เลย
อืม
แต่อย่าพูดคำว่าปีหน้าเจอกันอีกไม่เอานะอย่าพูดนะไม่
ไม่ไม่ไม่เอาเป็นว่าจนกว่าเราจะมีเรื่องกันอีกรอบ
แต่ถ้าเรื่องนี้ถ้าสมมติเรื่องนี้เรื่องโกดคีพี่ อย่าไปโทษน้องโทษพี่เลยพี่ขอโทษด้วยจากใจเลยเพราะว่าเพราะว่าอย่าไปมองน้องไม่ดีนะอันนี้พี่ขอแบบว่า ไม่งั้นเดี๋ยวเด็กมันจะแบบรู้สึกว่ามันจะเป็นแบบเหมือนแพะที่แบบทำให้ปัญหามาถึงแก๊งอะไรเงี้ยแต่จริงๆมันเป็นความคิดพี่เองถ้าสมมติว่าเรื่องให้โกดคีอ่ะ
โอเคพี่ถ้าถือว่าพี่รับให้ก็ไม่เป็นไรครับ ถ้าพี่รับให้
แต่อย่างที่บอกก็คือถึงเขาจะมุมมองพี่ใช่ปะก็คือว่าถ้าสมมติมีปัญหาอะไรเนี่ยคือ พี่อยากให้น้องมาคุยด้วยตัวเองก่อนมากกว่าแบบไม่ใช่แอบแล้วก็บอกพี่แอบแล้วก็บอกพี่เข้าใจชื่อพี่จะสื่อใช่ไหม
คือพี่จะสอนน้องถูกไหมหมายถึงว่าต้องการจะสอนน้องในวิธีการใช้ชีวิต
อืมถูกต้องมึงต้องรับด้วยตัวเองก่อน
เหมือนที่พวกผมเคยถูกพวกพี่สอนถูกไหม
อืมถูกต้องอืม มันก็ประมาณนั้นแหละ
โอเคพี่เข้าใจได้ครับเข้าใจได้
ขอบคุณครับตอนนี้ให้น้องคุยกันไปก่อนก็ได้ถ้าไงมีอะไรก็จดจดเบอร์พี่จดเบอร์พี่ไปก็ได้นะเก้าแปดหนึ่งศูนย์ศูนย์เก้า
ได้พี่เดี๋ยวผมไปหาอะไรมาจดก่อนนะพี่
หาอะไรมาจดคืออะไรวะควักโทรศัพท์ดิ
อ๋อโทษทีพี่เบอร์อะไรนะครับ
จะกดตีนทำไมน่ะ
โอ้โห
ไม่เบอร์อะไรนะพี่
เก้าแปดหนึ่งศูนย์ศูนย์เก้า
โอ้ ตรงแล้ว
โอเคครับ
มาช่วยมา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 เต้นมาเต้นกับผมหน่อยเดี๋ยวผมร้องเพลงให้
ว้ายเหี้ยเฟกสมหน้ามึงควาย
พี่ดำพี่มาด้วยพี่พี่ดำพี่
ฮัลโหลนี้เขาทำอะไรอ่ะ
พี่พี่ไม่ถนัดพี่ไม่ถนัดเต้นพี่ไม่ไม่เอา
ไอพี่ไม่เป็นไรพี่พี่
พี่ไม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 ่เอาไม่เอาพี่ไม่ถนัดเต้นไปละ
เฮ้ยพี่ดำพี่มันต้องเอาพี่
ไม่พี่ไม่เกี่ยวพี่ไม่ถนัดเต้นไอ้เฟก
เอาเอา
ร้านบนได้นะร้านบนได้รับไป
มันออกไปแนวคอนเทนต์ซะแล้วไอ้เหี้ย
มีใครมาเฟกไม่เห็นช่วย
อะไรไม่มีนะไม่มีนะตอนบ่ายไม่มีนะ
ไม่พวกมึงอ่ะใครใครแม่งอยากรู้อยากเห็นมาที่แลนด์อ่ะพวกมึงอ่ะด้วยกันเลยสัตว์
ปั่นนาโนด้วยปั่นนาโน
ไปเลยพวกมึงรับผิดชอบด้วยกันเลยตรงนั้นไอ้เหี้ย
พี่ดำไปไหนเนี่ย
กูจะไปได้ฟรีฟอร์ไอ้ส้นตีน
ได้พี่เขาบอกให้พี่เต้นด้วยเนี่ย
บอกเขารอฟรีฟอร์จบ บอกเฮ้ยมันจะเอากูมามันจะเอากูไปหาถึงไหนวะ มันจะเอากูไปหาถึงไหนวะมันจะเอามันจะให้กูหาอย่างเดียวเลยอ่ะ
พี่ดำพี่เขาให้พี่มาเต้นเนี่ย
เดี๋ยวกูไปนำให้เลยสัตว์มึงรอแป๊บ
เฟกรู้แล้วใครชอบนะเว้ย หัวบ้านนู้นไอ้เฟก
พี่แพทอยู่ไหน
ตอนมึงนี่เฟก
พี่ดำ
โน้ตได้ผมว่าโน้ตอยู่ไหนวะ
เอามึงเอาพี่บังมาช่วยมึงดิ
ว่าไงหรอ เฮ้ยร้านบนนะทอย
นาโนอะนาโนพัง
ทอย
นาโนด้วยนะทุกคนถึงเวลาแล้ว
เทายังเทายัง
เทาแล้วพี่แพทเทาแล้ว
ทอยเปอร์ร้านบนนะอยู่วะ
อย่าลืมนะสองทุ่มครึ่งนะแบ็คบ็อกอ่ะคนมาครบยังเนี่ยมาพอหรือยังมาพร้อมยัง
ในวอลตอนนี้ยังไม่พอเลย
พร้อมแล้วพี่พร้อมแล้วพี่พี่เต้พี่เต้ฟังนะถ้าพี่ไม่ตีเยอะขนาดนั้นตอนนี้ผมก็มีนะ
ไม่น่ามีแล้วพี่เตรียมของหมดแล้วพี่เตรียมของหมดแล้วใครจะเอา เอ ดี เอ ดี
สิบเก้าสิบเอ็ด
เอ ดี แดงที่อาเฟยมีอีกปะ
มีมีมี
โอเคใครใครเบอร์ เอ ดี ระเบิดที่อาเฟยนะ มาเดี๋ยวกูเองมานี่มา
รู้สึกคนนกเธอดูแพ้ I'm looking at you มองเธอเป็นกำแพงฉันทำเพลงในสตูไม่ต้อง call in this band มันทำซิลก็แพลนแต่ยังไม่มีแฟนอยากจะควงกันแต่มันก็ยิงดิสนีย์อยากจะติดเธอมากกว่าที่ติดวิสกี้จะเป็นวิสเซียที่ฟรีวันที่อากาศไม่ดีอาจจะเป็นคนที่จะไม่ใช่ต้องรู้สึกแฮปปี้